พอดีสาวๆมาขอบคุณผมเพียบเลยครับจากตอนที่แล้ว แต่ก็ยังมีสาวๆบางคนที่ยอดไลค์ก็ลดลงอยู่ดี เป็นเพราะอะไร งั้นเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับผม ขุนชานนท์ club master แห่งยิ้ม White Smile Club คลับเรียกไลค์ของคนที่ยิ้มไว้ จากสถิติในโลกโซเชียล กว่า 92%ของผู้หญิงที่มียอดไลค์น้อยลงนั้น เกิดจากรูปโปรไฟล์ที่ไม่ยิ้ม แต่วันนี้ผมจะทำให้พวกเธอยิ้มด้วยความมั่นใจอีกครั้ง ด้วยสิ่งนี้ ชาโค ข้อมูลจากโลกโซเชียลหลายๆคนเชื่อว่า ถ้านำเจ้าชาโคมาแปรงฟัน จะทำให้ฟันขาวสะอาดมากยิ่งขึ้น เรามาลองพิสูจน์กันดูกับสาวๆสองทีมนี้ครับ มาดูกันว่าทีมรักโลกรอไลค์จะสามารถเอาคืนทีมยิ้มไว้ไลค์สนั่นได้หรือไม่ หมดเวลา ถึงเวลาให้คะแนนแล้วครับ คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการพิสูจน์การทำฟันขาวในครั้งนี้ ร่วมโหวตทีมที่ชอบพร้อมเหตุผลของคุณมาที่ facebook.com/darliethailand เหตุผลของใครที่โดนใจ ลุ้นรับ Darlie All Shiny White ใหม่สุดอัปเกรดไปใช้ ให้คุณยิ้มสวยฟันขาวฟรี 1 ปีเต็ม และพร้อมลุ้นรับรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย แล้วอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอแค่คุณยิ้มไว้ไลค์ก็พุ่ง ครั้งหน้าผมจะพาคุณไปพิสูจน์เรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมใน Darlie ยิ้มไว้ Smile Club